สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทาง มาติดตามน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชม เดินทางมาติดตามน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะ น้องพุทโธก็มานั่งสมาธิอยู่กับพระพรหมค่ะท่านผู้ชม มานั่งสมาธิอยู่กับพระพรหม พระพรหมพาน้องพุทโธไปบุกกองสลากค่ะท่านผู้ชม ไปบุกกองสลาก ได้เลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม พอพ่มก็บอกเลขสองโตวน้องพุทโธมานำค่ะ สิเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับน้องพุทโธพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิปของน้องพุทโธพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่า นั่งสมาธิไปหาท่านขุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธนั่งสมาธิ ไปหาท่านขุนเห็นหยังแหน่บักล่ะ
เห็นผีหลายครับ
เห็นผีหลาย
ครับ
โอ้ยผีหลายเลยบ่มื้อนี้
ครับ
นั่งใหม่ๆสดๆร้อนๆเด้อครับท่านผู้ชมนี่นั่งอยู่ศาลพระพรหมครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับจังไดบักล่ะหึ
ผมมานั่งอยู่นี่ให้เพิ่นชี้แนะแนวทางครับ
โอ้ครับๆๆเพิ่นว่าจังไดบักล่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดครับ
อืม เห็นหยังแหน่อยู่นี่
กะมีผีหลายครับ
มีผีหลายแฮงบ่ โอ้ยเนาะครับเนาะมีผีหลายครับ อืม
แล้วก็ มีท่านขุนครับ
มีท่านขุน
ครับ
ท่านขุนมานี่เลยบ่บักล่ะ
ครับ
ป๊าดโธ่ จั่งใดต่อน้องพุทโธ
แล้วก็ไอ้แดงก็มานำครับ
ไอ้แดงก็มาอีก
ครับ
ป๊าดโธ่ เพิ่นว่าจั่งใดแหน่ท่านขุน
เพิ่นก็บอกว่าอ้าวไอ้หนูมา อะไรทำที่นี่อีกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
เออครับๆๆๆ จั่งใดอีกบักล่ะ
ผมก็บอกว่ามาขอเลขอีกแล้ว
อืมมาขอเลขอีกแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับๆๆ
แต่ผมก็ถามท่านขุนว่ามีเลขยังครับ
ครับ
ท่านขุนก็บอกว่า กำลังได้มาพอดีเลย
โอ้กำลังไหลมาพอดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเป็นเลขตัวใดบักล่ะ
เลขมันมีเลขสามตัวกับสองตัวเลยครับ
ครับๆๆๆบอก
เล
FC แหน่บักล่ะ
ขสองตัวกะ295ครับ
295
ครับ
เลขสามตัวล่ะเลขสามตัว295
ครับ
เลขสองตัวล่ะน้องพุทโธ
เลขสองตัวกะ64ครับ
64
ครับ
เออครับ คือแหวกแนวแท้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> แหวกแนวแท้เนาะครับเนาะบัดนี้
กลับก็นำก็ได้ครับ
โอ้กลับกันนำเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เออครับๆๆๆๆ 64กับ295ครับ งวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565เนาะ
ครับ
อัน ท่านขุนว่าจังไดอีกน้องพุทโธ
ก็นั่งคุยกันครับ
นั่งคุยกับบักลานี่ละ
ครับ
ครับครับครับโอ้เก่งหลายเนาะพระพรหมเพิ่นว่าจังไดแน่
พระพงษ์นะครับ
เออ
พระพงษ์เพิ่นก็บอกว่าได้บอกว่าจังไหนพระเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามาหาเลขเด้อไอ้หนู
โอ้เพิ่นฮู้เลยทันทีเลย
ครับ
โอ้ยสาธุสาธุศักดิ์สิทธิ์แห่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธเพิ่นก็มาขอบารมีพระพรหม
ครับ
ให้พระพรหมไปเชิญท่านขุนมาหาเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ยเก่งหลายท่านขุนก็มาพอดีครับมากับไอ้แดงอีกครับท่านผู้ชมเนาะกุมารทองไอ้แดงครับ อืม เพิ่นว่าจังไดอีกน้องพุทโธ เพิ่นว่าจังไดอีกบ่
ว่าอยู่ครับ แต่ โอ้ผมลืมไปครับ
ลืมแนวใด
ก็คือเลขสองตัวท่านขุนไม่ได้บอกครับ
บอกไผบอก
พระพงษ์บอกครับ
พระพรหมบอก
ครับ
บอกตัวไหน
พระพงษ์บอกว่า ไอ้หนูมาหาเลขอยากได้เลขได้ไหม
อืม
ผมก็บอกว่าใช่ครับ
ครับผม
พระพงษ์บอกว่า ก็มีเลขเหมือนกัน64ครับ
64
ครับ
เลขพระพรหม64เด้อครับทั้งหลังนี่ครับ เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ64เป็นเลขของพระพรหม
ครับ295เป็นเลขของท่านขุนครับ
โอ้เป็นเลขของท่านขุนครับ ครับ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 
แต่ผมก็เอาน้ำแดงมานำอยู่เลยครับ
อาน้ำแดงมานำอีก
ครับ
ครับครับครับ
เอามาให้ เอามาแจกครับ
เอามาแจก
ครับ แจกคนในบ้านท่านขุนกับให้พระพงษ์นำครับ
โอ้ให้พระพรหมนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาไปให้อันท่านขุนอยู่ในกองสลากแล้วก็ ถวายพระพรหมเนาะ
ครับ
ครับผมสาธุสาธุน้องพุทโธครับโอ้เก่งหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก่งหลายพุน มีญาณวิเศษล่ะครับสัมมญาณวิเศษญาณทิพย์ล่ะเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชม น้องพุทโธเว้าอิหยังกับ FC อีกแน่บักล่ะ
กะขอให้ถือเลข ดูๆครับ
สาธุสาธุสาธุเนาะครับเนาะเด็กน้อยผ้าขาวบริสุทธิ์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะผ้าขาวบริสุทธิ์ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับน้องเพิ่นนั่งสมาธิเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ครับ ท่านผู้ชม นี่ล่ะ ทั้งหลังนี่ก็เป็นพระพรหมครับ เดี๋ยวเบาแอมเราทงกะ สิให้เบิ่งตัวเลข ของ ท่านขุนมาบอกกับพระพรหมมาบอกเด้อครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สิร่วมตัวเลขของน้องพุทโธว่ามีตัวใดแน่ตัวใดแน่ครับท่านผู้ชมคันถ้าฝันเกี่ยวตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะครับเนาะหรือสิจัดเบิดทั้งชุดที่น้องพุทโธบอก
แล้วแต่ครับ
ก็ได้ครับก็แล้วแต่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องพุทโธนี่เพิ่นก็ ช่วยเหลือชาวบ้านล่ะครับผม ช่วยเหลือชาวบ้านอยากให้มีโชคมีลาภ โรคภัยไข้เจ็บก็แฮงหลายคนตกงานก็หลายเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาทานมีโชคใหญ่นำกันครับนี่ล่ะก็สิได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณอยู่กองสลากครับท่านผู้ชมเนาะ สร้างบารมีครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณน้องพุท ขอขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับ ที่ให้ตัวเลข3ตัวเบาแอมเราทงกับ FC
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC ค่ะ น้องพุทโธก็ไปบุกกองสลากค่ะท่านผู้ชม ไปบุกกองสลาก ท่านขุนบอก เลขน้องพุทโธนะคะเนาะน้องพุทโธค่ะท่านขุนบอกเลขตัวใดคะย้ำให้ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ
295ครับ
295เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็พ่อพุ่มก็บอกเลขสองโตวแม่นบ่คะน้องพุทโธ
ครับ64ครับ
64นะคะท่านผู้ชม64เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมมี่สามดาวก็ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องพุทโธขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทอมมี่สามดาวก็สแกนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ นี่กับพ่อพุ่มกับท่านผู้ชม พ่อพุ่มที่น้องพุทโธนะคะเนาะที่น้องพุทโธมานั่งสมาธิ นั่งสมาธิขอกับพระพรหมนะคะเนาะเดี๋ยวทองมีสามดาวกับสิพาท่านผู้ชม ย่างไปเบิงพระพรหมค่ะท่านผู้ชม เดินไปเบิงพระพรหมนะคะเนาะ นี่ค่ะท่าน พระพรหมค่ะท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุพระพรหม ลูกหลานมาอาศัยไผเพิงบารมี ขอโชคขอลาภท่านพระพรหมขอให้เลข น้องพุทโธเขาเด้อสาธุสาธุสาธุ นี่ก็เป็นคาถานะคะคำถวายสักการะพระพรหมค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธเลขของน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชมจะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ค่ะท่านผู้ชม295 295นี่น้องพุทโธ ไปกับพระพรหมค่ะท่านผู้ชม ไปกับพระพรหมเนาะค่ะเนาะ ท่านขุนก็บอกเลขมา 295 64 นี่พระพรหมเป็นผู้บอกค่ะท่านผู้ชม 64 และ 192 กับ 75 นี่น้องพุทโธไปบุกเมืองโบราณ ไปบุกเมืองโบราณเนาะค่ะเนาะ ไปเลขมา 192 กับ 75 แล้วก็ 56 นี่ก็ท่านขุนเป็นผู้บอกน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชม 56 กับ 295 ท่านขุนเป็นคนบอกน้องพุทโธ ไปบุกกองสลากเนาะค่ะเนาะ ได้เลข 295 กับ 56 บุกเมืองโบราณได้ 192 กับ 75 ค่ะท่านผู้ชม แล้ว 64 นี่พระพรหมเป็นผู้บอกน้องพุทโธ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆ มันๆ เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ